นี่แหละหนังสือเล่มนี้จะออกเร็วๆนี้นะนี่อาจารย์อ่านเนื้อหา หลักการสร้างภูมิบันทานสู้โควิดสู้โรคติดเชื้อไม่ติดเชื้อต่างๆให้ฟังทั้งอ่านทั้ง มาบรรยายนะนี่แหละอยู่ในหนังสือเล่มนี้แหละแพทย์วิถีธรรมฝ่าวิกฤตโควิด -19 นี่แหละนะ อยู่ในหนังสือคู่มือ สุขภาพพึ่งตน แพทย์วิถีธรรมฝ่าวิกฤตโควิด -19 นี่จะเป็น หนังสือที่ออกเร็วๆนี้นะแต่ตอนนี้เนื้อหานี่ออกไปในเว็บก่อนแล้ว เนื้อหาปรับไปเป็นลำดับลำดับนะนี่ปรับไป7 ครั้งแล้ว แต่ว่ามันเนื้อหาหลักก็ได้นะเนื้อหาหลักเอาไปแก้ปัญหาได้เลย อาจารย์ก็ปรับเสริมให้มันสมบูรณ์ไปนี่ปรับครั้งที่7แล้วในที่อ่านให้ฟังนี่คือปรับครั้งที่7นะปรับเมื่อคืนนี้นะครั้งที่7 ปรับเมื่อวานนี้นะปรับครั้งที่7นะ7 ครั้งแล้ว นั่นนี่ปรับครั้งที่7แล้วนะ แต่ที่ผ่านๆมาก็ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้นะแต่ว่า มันอาจจะพิมพ์ตกหล่นบ้างเนื้อหาตกหล่นบ้างอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆแต่เนื้อหาหลักได้หมด คืออ่านแล้วถ้าเข้าใจก็เอาไปใช้ได้เลย นะจากนั้นอาจารย์ในเล่มนี้อาจารย์ก็บอกวิธีปฏิบัติด้วยนะว่าจะทำยังไงบ้างนะอันนี้อาจารย์อ่านหลักการ ทางวิชาการมาก่อนอธิบายหลักการทางวิชาการที่เหลือก็จะเป็นการปฏิบัติแล้วนะว่าจะปฏิบัติอย่างไร นะก็จะมีข้อปฏิบัติต่างๆ